กับสวัสดีคุณลูกค้าครับ และวันที่เรารอคอยก็มาถึง ลูกค้าหลายหลายท่านถามหามากเลย ไอ้เจ้า Good River นะครับ ฟุยกาจากฝรั่งเศส แต่รอบรอบนี้เป็นของฮังการีนะครับ มันมีอยู่สองประเด็นเกี่ยวกับฟุยกาหนึ่งมันติดหวัดนก ตอนนี้ก็เป็นฟาร์มปิดก็มีจำหน่ายเข้ามาในประเทศนำเข้าได้แล้ว อันที่สองเรื่องราคาแพงนะครับ ลูกค้าคงไม่ได้เห็น บุฟเฟ่ที่มีฟุยกากินไม่อั้นแล้ว แต่ฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาของซาโจก็คือว่า เราจะเอาเจ้าฟุยกา Good River เนี่ย มาขายกับบุฟเฟ่ขายร่วมกันนี่ครับเนี่ยมาดูใกล้ๆเลยเนี่ย ถ้าขายเป็น à la carte ด้วยราคามันสูงมาก กิโลละเกือบ สี่พัน บาทนะครับ ถ้าพูดง่ายๆเฉลี่ยแล้วโลนึงเนี่ย มันอยู่ที่ชิ้นละยี่สิบกรัม เราขายกันเนี่ย กิโลนึงก็ได้ประมาณห้าสิบชิ้น ก็เฉลี่ยแล้วถูกชิ้นละ แปดสิบบาทต่อหนึ่งชิ้นเนี่ยฮะที่เราสไลด์ไว้แบบนี้ ฉะนั้น เวลาขาย à la carte ซาโจจะขายแค่ชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เราไม่มี service charge นะครับ ชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ถ้าขายร่วมกับบุฟเฟ่เราขายชิ้นละแปดสิบบาท อย่างเงี้ย น้ำหนักยี่สิบกรัม ก็อยากให้ลูกค้าที่ อยากจะทาน เพราะว่ามันหายไปนานมาก เราก็ขายต้นทุนร่วมกับบุฟเฟ่ชิ้นละ แปดสิบบาท แต่ถ้าเป็น à la carte เราขายกันเป็นชิ้นๆเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็มีแล้วทั้งไฮโซซูชิ และก็อารีทูทองหล่อนะครับ ตามนี้นะครับไม่สับสนนะครับ à la carte ขายเป็นชิ้นชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้าบุฟเฟ่ขายเป็นชิ้นชิ้นละแปดสิบบาท ทานบุฟเฟ่ไม่ว่าจะทานบุฟเฟ่ห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้า หรือ เก้าเก้าเก้า คุณสามารถสั่งทานแยกได้ วิธีทำอย่างนี้แก้ไขปัญหาราคาบุฟเฟ่กระโดด ถ้าเอาแบบตับห่านหรือโฟยกานี่เข้าไปในบุฟเฟ่ราคามันจะกระโดดเลย มันจะกระโดดเลย ฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาก็คือแยกขาย ราคาบุฟเฟ่เราจะไม่ได้กระโดดนะครับ ลูกค้ามากันห้าคนหกคนสามคน ใครอยากกินก็สั่งกิน ก็ราคาก็คงเหมือนกันทุกเจ้า สัจว่าวิธีนี้สอบถามลูกค้าแล้ว น่าจะเป็นวิธี ที่ดีที่สุดแล้ว สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะทานฟุยกา Good Liver รอบนี้เป็นของฮังการีนะครับ มีขายแล้วตอนนี้นี่ครับ เจอกันทั้งสองสาขา สวัสดีครับ